ย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อน จู หยุนชาง คุณตาชาวจีนวัย เจ็ดสิบสอง ปีต้องหัวใจสลายเมื่อได้รับทราบข่าวร้ายว่าเสี่ยวจิงหยาน หลานชายวัย ห้า ขวบของเขาอาจมีชีวิตอยู่ได้อีกเพียงแค่ไม่กี่เดือนเท่านั้น หลังจากที่ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง ยาเพียงตัวเดียวที่สามารถช่วยชีวิตหลานชายของเขาได้ก็คือสปินราซาที่ต้องนำเข้าจากอเมริกาและมีราคาสูงถึงโดสละ เจ็ดแสน หยวน หรือประมาณ สามจุดห้า ล้านบาท คุณตาตัดสินใจขายบ้านและทรัพย์สินทั้งหมดของเขา แต่ก็ยังไม่เพียงพอต่อค่ารักษาพยาบาล ในตอนนั้นเองคุณตาก็เกิดไอเดียหลังจากได้เห็นอินฟลูเอนเซอร์อายุน้อยที่สามารถสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำจากการสอนแต่งหน้าและขายเครื่องสำอางบนโลกออนไลน์ นั่นทำให้คุณตาตัดสินใจไปที่ร้านขายเครื่องสำอางเพื่อขอตัวอย่างฟรี และขอให้พนักงานหญิงสอนเขาถึงวิธีการใช้เครื่องสำอางรวมไปถึงใช้สื่อโซเชียลมีเดีย ในที่สุดคุณตาก็กลายเป็นที่รู้จักบนโซเชียลของจีนครับ เขาใช้เวลาหลายชั่วโมงต่อวันในการทาลิปสติก มัสคาร่า และผลิตภัณฑ์ดูแลผิวต่อหน้ากล้อง ใครที่ไม่ทราบเรื่องราวเบื้องหลังก็อาจมองคุณตาเป็นตัวตลก และถึงแม้ได้รู้เรื่องราวเบื้องหลัง บางคนก็กล่าวหาว่านี่อาจเป็นเรื่องหลอกลวง หรือไม่ก็ต่อว่าแม่ของเด็กว่าทำไมถึงปล่อยให้พ่อของเธอมาทำอะไรแบบนี้ แต่คุณตาไม่สนเสียงวิจารณ์เชิงลบครับ คุณตากล่าวว่าผมไม่สนว่าคนแปลกหน้าจะพูดอะไร เป้าหมายเดียวของผมก็คือทำให้หลานชายของผมมีชีวิตอยู่ต่อไป ในเวลาไม่กี่เดือน คุณตาก็สามารถหาเงินมาจ่ายค่ารักษาของหลานชายได้สำเร็จ และด้วยความพยายามของคุณตาและแรงกดดันจากสาธารณชน จึงทำให้รัฐบาลจีนตัดสินใจเพิ่มยาโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงทั้งหมด ลงในรายการประกันสุขภาพแห่งชาติในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งทำให้ค่าใช้จ่ายของครอบครัวคุณตาลดลงอย่างมาก ปัจจุบันเสี่ยวหยานจิงในวัย สิบเอ็ด ขวบ ยังต้องใช้รถเข็นและต้องพึ่งเครื่องช่วยหายใจ แต่ความรักของคุณตาทำให้เด็กชายมีกำลังใจที่จะสู้ต่อไป เด็กชายกล่าวว่าเมื่อผมเห็นคุณตาในทีวี ผมรู้สึกภูมิใจ คุณตาคือฮีโร่ของผม